สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2563 ค่ะก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็อากาศร่มรื่นดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ FC อาจารย์นะคะที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาโดยตลอดแล้วก็เมื่อวานนะคะก็หลายๆท่านก็ได้รับโชคกันไปบางท่านก็โชคใหญ่บางท่านก็โชคเล็กนะคะก็ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆแบบนี้ไปในทุกๆวันเมื่อวานนะคะสำหรับออมสินก็เข้านะคะ70นะคะหลายๆท่านก็ ขอบคุณอาจารย์มายกใหญ่กันเลยนะคะแล้วก็ดาวเด่นในแต่ละวันที่อาจารย์พูดไปทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะซึ่งดาวเด่นประจำวันแต่ละวันนี้ได้มาจากอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันตักศิลาของเราท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้นำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับฟังไปแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะคะโอเควันนี้เราก็มาเข้าเรื่องดาวเด่นประจำวันเลยนะคะดาวดวงแรกนะคะคือดาว4ค่ะดาว4นะคะหรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นประแล้วก็ยังเป็นนิดอีกด้วยนะคะเกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกนะคะดาวเด่นตัวที่2ดาว7ค่ะ ดาว7นะคะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางอีกด้วยดาวเด่นตัวต่อไปค่ะดาว9ดาว9หรือดาวพระเกตนะคะอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาวที่4นะคะคือดาว5ค่ะ ดาว5หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่2มีดาว8หรือดาวราหูเป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวต่อไปดาว1ค่ะ ดาว1นะคะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่2มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะดาว8ค่ะ ดาว8หรือดาวราหูนะคะอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคเกาะอยู่นวางลูกที่3มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะและอีกเช่นเดิมค่ะในทุกๆวันอาจารย์ก็จะนำเลขในจักรราศีทั้งหมดคัดเหลือ4ตัวเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะคะวันนี้ตัวแรกนะคะที่อาจารย์ชอบ4ค่ะ8นะคะ4 8 1ค่ะ 9 4819 นะคะ ท่านสามารถจับคู่ 2 จับคู่ 3 หรือนำตัวเลขในจักรราศีจับคู่ 2 คู่ 3 ได้เลยนะคะ ตามที่ท่านชอบ และดาวเด่น 1 ตัวที่อาจารย์ชอบนะคะ โดดเด่นเลยหลาย ๆ ท่านอาจจะชอบ 1 ตัวก็สามารถนำไปวิเคราะห์ใช้ได้เลยนะคะ อาจารย์ชอบ 4 ค่ะวันนี้ ก็ทุก ๆ ครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ แบบนี้ไปในทุกๆวัน สามารถนำตัวเลขที่อาจารย์วิเคราะห์ไปใช้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้นะคะ คอมเมนต์ใต้ YouTube หรือแม้กระทั่งทางไลน์นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็บางท่านก็อยู่ในไลน์ของอาจารย์อยู่แล้วนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะ